ศาลสั่งคุก 4 เดือนพิธา ธนาธร ปิยบุตร พรรณิการ์กับพวกคดีแฟลชม็อบปี 62 ศาลแขวงดุสิตอ่านคำพิพากษาคดีแฟลชม็อบปี 62 สกายวอล์กสี่แยกปทุมวัน สั่งจำคุก 8 จำเลยคนละ 4 เดือน รวมพิธา ธนาธร ปิยบุตร พรรณิการ์กับพวกปรับ 11,200 บาท รอลงอาญา 2 ปี วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ศาลแขวงดุสิต ถนนนครชัยศรีศาลนัดฟังคำพิพากษาในคดีหมายเลขดำที่ 767 2563 ที่พนักงานอัยการคดีศาลแขวง 6 ปทุมวัน เป็นโจทยื่นฟ้องนางสาวณัฐฐามหัฒนา นายพริชชิวารักษ์ นายยธนวัฒน์วงศ์ชัย นายธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจ นายปิยบุตรแสงกนกกุล นางสาวพนิกาวานิช นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ และนายไพรัตโทษ จันทรขจร เป็นจำเลย 1-8 ในความผิดตามพรบการชุมนุมสาธารณะ ร่วมกันเป็นผู้จัดการชุมนุมสาธารณะ โดยไม่แจ้งการชุมนุมต่อผู้รับแจ้งก่อนเริ่มการชุมนุมไม่น้อยกว่า 24 ชั่วโมง ร่วม กันเป็นผู้จัดการชุมนุมสาธารณะในรัศมี 150 เมตร จากพระบรมมหาราชวัง ร่วมกันเป็นผู้จัดการชุมนุมสาธารณะโดยกีดขวางทางเข้าออกหรือรบกวนการปฏิบัติงาน หรือการใช้บริการสถานีรถไฟ ร่วมกันเป็นผู้จัดการชุมนุมสาธารณะ โดยไม่ดูแล และรับผิดชอบการชุมนุมสาธารณะ ไม่ให้เกิดการขัดขวางเกินสมควรต่อประชาชน ที่จะใช้ที่สาธารณะ ร่วมกันเป็นผู้จัดการชุมนุมสาธารณะก่อให้เกิดความไม่สะดวกแก่ประชาชนที่จะใช้ที่สาธารณะอันเป็นที่ชุมนุม หรือทำให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนเกินที่พึงจะคาดหมายได้ พรบควบคุมการโฆษณาโดยใช้เครื่องขยายสาร นิยม จากกรณีที่กลุ่มจำเลยร่วมในการชุมนุมแฟลชม็อบบริเวณสกายวอล์กสี่แยกปทุมวันหน้าหอศิลปวัฒนธรรม กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2562 โดยในวันนี้จำเลยเดินทางมาศาล พร้อมทนายความศาลพิจารณาแล้วเห็นว่าจำเลยกระทำผิดตามฟ้องโจทก์สั่งจำคุก 8 คนคนละ 4 เดือน รอลงอาญา 2 ปี ส่วนความผิดตามข้อหาอาญาและความผิดพินัยไม่แจ้งการชุมนุม และใช้เครื่องขยายเสียง โดยไม่ได้รับอนุญาตรวมปรับ 11,200 บาท